มาชมหลวงพ่อโสธร วัดมหาเจดีย์ ที่พนมสารคามฉะเชิงเทรานะครับ เรามาชมกัน ซึ่งหลวงพ่อโสธรปกติแล้วเนี่ย เรามักจะไม่ค่อยได้เห็นพระที่มี มวลสารเป็นพระผง จะมีเฉพาะของวัด มหาเจดีย์เท่านั้นนะครับ ซึ่งหลวงพ่อโสธร ที่ท่านกำลังชมอยู่นี้เป็น พระที่ ค่อนข้างจะหายากเลยทีเดียวนะครับก็คือสร้างโดยหลวงพ่อก้อย เมื่อสมัย ปี 2480 กว่าๆนะครับ ก็จะได้เห็น การ สร้างนะครับ โดยเฉพาะที่ เรา ได้ชมอยู่นี้ก็เป็นส่วนที่ค่อนข้างจะแปลก สำหรับ พวกเรานะครับเนื่องจากว่าโดยส่วนใหญ่โอกาสที่จะเห็นหลวงพ่อโสธร ที่เป็นเนื้อผงนี้แทบจะเรียกว่า ไม่มีเลยนะครับ โดยส่วนใหญ่ที่หลวงพ่อโสธรในการสร้างไม่ว่าจะเป็นวัดไหนก็ตาม ก็จะเป็น หลวงพ่อโสธรที่มี เนื้อที่เป็นมวลสารทางด้านของเนื้อโลหะมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อทอง เนื้อเงินเนื้อทองแดงหรือเนื้ออื่นๆนะครับล้วนแต่เป็น พระที่มีเนื้อเป็นโลหะ มีเฉพาะ วัด มหาเจดีย์เท่านั้นนะครับ วัดมหาเจดีย์ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่สร้างมาตั้งแต่ยุคสมัยพ.ศ. 2300 กว่าๆนะครับ ก็เรื่อยมาจนได้รับ เป็น พัทธสีมานะครับ ในปี 2502 ซึ่ง ถ้าเราดู จาก ความเก่าขององค์พระนะครับ ก็จะสร้างใน ยุค ที่หลวงพ่อก้อยยังมีชีวิตอยู่นะครับหลวงพ่อก้อยเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียง ของ ชาวพนมสารคาม เป็น ที่ต้องการของบรรดา ลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ พนมสารคามเนื่องจากว่าวัตถุมงคลอื่นๆของท่านนะครับเป็นวัตถุมงคลที่อยู่ในส่วนที่เป็นสายเหนียว ซึ่ง เป็นส่วนที่ หาชมได้ค่อนข้างจะ จะยากนะครับ หรือว่าวัตถุมงคลของท่านนี่เป็นที่ต้องการแล้วก็เป็นการสร้างที่จำนวนน้อยจึงไม่ค่อยจะได้พบเห็นบ่อยนัก ในส่วนของ หลวงพ่อโสธร องค์นี้นะครับ ก็ เราจะไม่ค่อยได้เห็นได้พบเห็นบ่อยๆจากที่ไหนเลยนะครับ ก็ถือโอกาส นำมา ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ใน ครั้งนี้นะครับ เนื่องจากว่าก็เก็บไว้นานแล้วนะครับ ร่วมๆ 30-40 ปีแล้วที่เก็บเอาไว้ ตั้งแต่ สมัยที่ ไปเป็นสามเณร ที่อยู่วัดโสธร เมื่อปี 2518 นะครับ ไปอยู่วัดโสธรสมัยที่ยังเป็นเณร ที่ยังบวชเรียน อยู่ที่ วัดโสธรนะครับ ก็ได้เห็นโดยบังเอิญ ได้พบโดยบังเอิญก็เลย เห็นว่าสวยดี นะครับ มี เป็นเนื้อผงที่ค่อนข้างจะไม่เคยพบที่ไหนก็เลยเก็บสะสมเอาไว้ ในวันนี้ก็คิดว่า นำมาฝากเพื่อนๆสักหน่อย เผื่อเพื่อนๆที่ พบเห็นกัน จะได้รู้ว่า วัด มหาเจดีย์ อยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็ ผู้ที่สร้าง พระหรือวัตถุมงคลส่วนใหญ่ ก็จะเป็นหลวงพ่อก้อย ซึ่งเป็นพระเกจิดังในยุคนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆ ให้ได้ชมแต่เพียงแค่นี้ครับ